แรกๆคือทุกคนไม่ได้คิดว่าเราเป็นแฟนหรือเป็นเมียนะคะทุกคนคิดว่าเราเป็นพี่เลี้ยงเด็ก เราถูกปฏิบัติแบบนั้นเราเราไม่เคยคิดนะคะจนวันหนึ่งเราออกไปเจอสังคมของเขาแล้วสังคมของเขาทักขึ้นมาว่าอ้าวพี่เป็นแฟนของพี่คนนี้เหรออะไรเงี้ยอ๋อใช่ค่ะอ้าวหนูก็คิดว่าพี่เลี้ยงเด็ก
อืม
อืม
ทำไมอะ
Club Friday.
คนในความลับ
รับสายต่อไปคุณพัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หนูไม่ได้เป็นถึงขนาดเป็นคนในความลับแต่เป็นเหมือนของตายมากกว่าค่ะ
ไหนเรื่องราวเป็นยังไงคะ ลองเล่าสิ
เริ่มต้นจากเราเข้ามาแทนที่คนเก่า
อ๋อ หมายถึงว่าเขา
อือฮึ
เขาเลิกกับแฟนเก่าไป
ใช่ค่ะ
เขาเลิกกันนานยัง
เขาเลิกกันหลายครั้งค่ะครั้งสุดท้ายนี่ก็คือเลิกกันเป็นปีก่อนจะมีเรา
อืม ค่ะ
อืม
เรารู้จักกันผ่านเพื่อนของเพื่อนคือเราอยู่คนละประเทศแล้วก็ได้รับติดต่อกันจนตัดสินใจคบกันมันเป็นจังหวะที่เราก็เบื่อกับการที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศเราก็เลยอ่าเรากลับมาครั้งที่แล้วเราก็เจอแบบนี้นี่แหละค่ะเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม
อืม เหรอคะ
อืม
ใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็เลยติดตัวเองไปเป็นสิบปี
การอยู่ต่างประเทศของพัดคือการหนีความเจ็บปวดจากความรักเหรอคะ
ใช่ค่ะครั้งนั้นหนีไปแล้วก็ไปเจอเนี่ยครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามค่ะ
อืม เหรอ
ลแล้วพอ พอเจอคนที่รักเราก็กลับมา อย่างเงี้ยเหรอคะ?
ใช่เพราะคิดว่าเออโอเคเราศึกษามาสักพักหนึ่งแล้วเรามองว่าเออเขาเคยผ่านการมีครอบครัวมาเขาเคยล้มเหลวมาเหมือนเรา
อือฮึ
เขา ไม่เหมือนคนก่อนๆหลายๆอย่างตรงที่ว่าเขามีภาวะความเป็นผู้นำเขารักครอบครัวเออมันเป็นสิ่งที่เราโหยหามาตลอด
ค่ะ เราก็เลยกลับมาเพื่อที่จะมาอยู่กับเขาตรงนี้
เพื่อที่จะมาใช่
ปัญหาคืออะไรอะคะพัด เขากลับไปหาแฟนเก่าเหรอคะ?
มันก็ไม่เชิงนะคะแต่เหมือนประมาณว่าในการใช้ชีวิตระหว่างเรากับเขาเนี่ยมันจะมีคำว่าคนเก่าอยู่ตรงกลาง ซึ่งมันมีเรื่องของลูกติดติดเข้ามาเราเข้าใจนะคะการเลิกลากันเราไม่เคยปิดกั้นการที่พ่อแม่และลูกจะเจอกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้แบบไปไหนมาไหนพร้อมๆกันแต่ในการดำรงชีวิตของเราในปีแรกๆคือมันเหมือนประมาณว่าเขาต้องยอมทางฝ่ายผู้หญิงเพียงเพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะไม่ได้พบลูกไม่ได้เจอลูก
อืม ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ณวันนั้นเขาไม่มีสิทธิ์ในตัวลูกเราอยากแก้ปัญหาตรงนี้เราก็เลยทำเรื่องให้เขาได้สิทธิ์ของความเป็นพ่อเพื่อคิดว่าปัญหานี้มันจะจบแต่มันไม่จบค่ะ
อืม
<laughs> ในวันนั้นที่ทำเรื่องนี้ใช้เวลาวิ่งเต้นอยู่ประมาณเป็นปีขึ้นลงขึ้นศาลเขาพูดกับเราว่าถ้าเรื่องนี้มันจบเขาจะไม่ให้ทางนั้นมาวุ่นวายหรือมาเกี่ยวข้องอะไรกับตรงนี้คือเราจะใช้สิทธิ์ต่างคนต่างใช้สิทธิ์อย่างเต็มที่อะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม
เราก็โอเคแต่พอถึงวันนั้นวันที่ได้สิทธิ์นั้นมาจริงๆมันกลับไม่เป็นอย่างที่คุยกันไว้คือก่อนหน้านั้นน่ะที่คุยกันได้เพราะว่าแม่เด็กไปทำงานที่อื่นไม่ได้ไม่ได้มีการติดต่อกันเรื่องมันเริ่มมีกลับมาตอนที่แม่เด็กกลับมามันก็เริ่มเข้ามาวุ่นวายในชีวิตของเรามากขึ้นเหมือนประมาณว่าอ่ะมารับมาส่งเด็กเราก็ไม่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเริ่มมีการพูดคุยวิดีโอคอลคือเราไม่เคยปิดกั้นตรงนี้เลยมันอาจจะเป็นด้วยว่าเรายอมมาตั้งแต่ต้นเรายอมเพราะเราเห็นกับเด็กแล้วเด็กเนี่ยคือเราเป็นคนเลี้ยงมากับมือเรา
ค่ะ อืม อืม อ๋อ คือเราเป็นคนเลี้ยงเลย
เรากล้าพูดตรงนี้ใช่ค่ะตลอดเวลาที่เรามาอยู่ที่เนี่ยเราเป็นคนเลี้ยงเองเลยเราเลี้ยงมากกว่าพ่อแม่เขาเลี้ยงอีกแรกๆคือทุกคนไม่ได้คิดว่าเราเป็นแฟนหรือเป็นเมียนะคะทุกคนคิดว่าเราเป็นพี่เลี้ยงเด็กเราถูกปฏิบัติแบบนั้นเราเราไม่เคยคิดนะคะจนวันหนึ่งเราออกไปเจอสังคมของเขาแล้วสังคมของเขาทักขึ้นมาว่าอ้าวพี่เป็นแฟนของพี่คนนี้เหรออะไรเงี้ยอ๋อใช่ค่ะอ้าวหนูก็คิดว่าพี่เลี้ยงเด็ก
ค่ะ อืม
อืม
ทำไมอะ
ความรู้สึก
เออ
เพราะว่าเราแยกกันไปค่ะไปแล้วก็ไปรถคนละคันกลับเราก็แยกกันกลับประมาณว่าเราขับรถไปเพื่อที่จะพาเด็กไปอยู่ในที่ที่เดียวกับเขาอ่าพาเด็กๆออกสังคมออกไปหาเพื่อนบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะเขาก็ไปทางเราก็ไปทาง
ค่ะ
แล้วทำไมทำไมมันถึงต้องเป็นอย่างนั้นล่ะคะพัด
เราแยกกันกลับ
เราเคยคุยกันไหมคะว่า
อืม
เหตุผลมันคืออะไร?
เคยค่ะก็เราก็เลยบอกว่าอืมถ้าเราจะต้องเปลี่ยนที่เลี้ยงเด็กอ่ะเราขอเลี้ยงอยู่บ้านแล้วกันคุณออกไปในสังคมของคุณเถอะคือตั้งแต่ได้ยินคำนั้นมาหลังๆเราก็หายออกไปจากสังคมของเขา
คือโอเคนะ
มันก็
ไปกันคนละคันก็ได้ แต่พอไปถึงตรงนั้นแล้ว เขาได้แสดงอาการให้เกียรติในการแนะนำเรากับใคร ๆ หรือทำอะไรแบบนั้นบ้างไหมคะ?
ก็ไม่เชิงนะคะมันเหมือนประมาณว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องไปแสดงกับใครอะไรประมาณนี้อันนี้เราก็เราก็แฟร์ๆเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราก็ไม่จำเป็นจะต้องไปออกตัวคือเราไม่เคยแสดงความเป็นแฟนหรือไม่แสดงความเป็นคนหึงหวงไม่เคยเลยนะคะ
ไม่ ไม่ไม่ ๆพี่ว่ามันคนละเรื่องกันนะพัดเอาจริง
อืม
ๆ นะคะมันไม่ได้หมายความว่าการที่เราบอกว่า
ค่ะ
เออ เธอไม่ต้องแสดงอะไรกับฉัน แปลว่าเป็นความแฟร์ พี่ว่ามันไม่ใช่
ไม่มันแทบจะไม่เลยอะค่ะเพราะว่าไปถึงเราก็ต้องนั่งดูแลเด็กอยู่อีกมุมนึงในมุมที่ว่า
ม มัน
อ๋อ
เพื่อนๆคนอื่นมีเด็กๆมาแล้วเราเล่นอยู่ในกลุ่มนั้นมันก็จะไปนั่งอยู่ในกลุ่มโซนนั้นถูกไหมคะถ้าผู้ใหญ่มีการปาร์ตี้กันมันก็จะมีการกินเหล้าสูบบุหรี่ซึ่งเราก็ไม่อยากให้เด็กไปอยู่ในมุมนั้นเราก็เลยอยู่ในมุมนี้ที่นั่งดูแลเด็กตลอดเวลาซึ่งเด็กสองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แปลกดีนะพัด เดี๋ยวนะ ทำไมมันฟังดูเหมือนยาก พี่มานั่งย้อนว่า
คือพี่ว่าปกติชีวิตเนาะ คนในสังคมปกติ
แต่ตอน
สมมุติ
ค่ะ
ผู้ชายมีครอบครัวมีลูกมีเมีย
ๆ ค่ะ
เวลาเข้าไปจอยกับเพื่อนฝูง ลูกเมียเขาก็อาจจะแยกไปนั่งเล่นกันห่างๆตัวเขาเองก็ผู้ชาย
ค่ะ
พวกผู้ชายก็ก็
อืมก็เมาท์กันไปอะ ไปนั่งคุยกันไป
เอ่อจะกินเหล้าเมายาอะไรก็
อ่าใช่
อืม
ว่ากันไป แต่มันก็ไม่ได้มีอาการที่ถึงขนาดจะต้องบอกว่าเป็นแค่คนเลี้ยงเด็กอะ
ใช่ค่ะใช่ เออลืมเกริ่นไปอย่างหนึ่งเหมือนประมาณว่าแรกๆที่เรามาเนี่ยคือเขาขอร้องทุกๆคนในรอบๆตัวเขาว่าเขายังไม่พร้อมที่จะให้ใครถ่ายรูปเราลงหรือว่าเปิดตัวเราเขาขอเวลาเขายังไม่พร้อม
ไม่ มันไม่เกี่ยวกับเรื่องถ่ายรูป คือพี่กำลังมานั่งถามตัวเองว่า ทำไมเวลาเราเห็นคนเป็นครอบครัวเราถึงดูออกว่าเขามาเป็นครอบครัวเดียวกัน โดยที่เขาไม่ต้องพยายามผายมือด้วยนะว่า นี่ภรรยาผมหรืออะไรเงี้ย
เออ
แต่มันดูออก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะคนกลางวางตัว คราวนี้ถ้าเกิดว่าคนอื่นสามารถมองว่าพัดเป็นพี่เลี้ยงเด็กได้ แสดงว่าคนกลางเป็นคนที่วางตัวเหมือนกับว่า อ๋อไม่ใช่ไม่ได้มาด้วยกัน ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
แล้วในที่สุดแล้วพัดตัดสินใจยังไงกับเรื่องนี้
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้จะตัดสินใจยังไงเลยค่ะพูดจริงๆก็คือ
ก็ยังอยู่ในสถานการณ์ที่เล่ามาเนี่ยเหรอคะ?
อยู่ไปอย่างนี้เหมือน ใช่ค่ะมันเหมือนประมาณว่าเขาหันมาเมื่อไหร่เขาก็เจอเราคือเราทำทุกอย่าง
อือฮึ
อืม
พัดก็ยังคงตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูกให้เขาอยู่
ไม่ค่ะเป็นทุกอย่างนะคะเป็นเหมือนพี่เลี้ยงเด็กอย่างที่ใครๆเขาว่านั่นแหละอาจจะเป็นเพราะเราทำตัวแบบนั้นแต่อยากบอกว่าทั้งหมดที่เราทำเราทำเพราะเราอยากมีครอบครัว
ไม่หรอกพัดใช่ไหม ยิ่งเล่านะ พี่ยิ่งรู้สึกเลยว่า พี่ให้ความสำคัญกับคนกลางแฮะ คือผู้ชาย คือพี่รู้สึกว่าเราจะยังไงก็ตามที หรือแม้กระทั่งที่บ้านเขาจะมาบอกฝากสารมาให้เราว่าอยากกลับมาเป็นครอบครัว ไม่สนใจเลยค่ะ พี่สนใจแค่ว่า คนที่เป็นสามีภรรยากันกับเราเนี่ยคิดว่าเราเป็นภรรยาอยู่หรือเปล่าเนี่ยไปได้
เมื่อกี้พี่จับประโยคนึงของพัดได้ พัดบอกว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ ไม่จริงพัด ชีวิตคนเราเริ่มต้องเริ่มต้นใหม่กันทุกวัน ไม่ว่าในเรื่องอะไรก็ตามนะคะ
น้องยิ่งช่วงนี้ ใช่ค่ะ
เราขี้เกียจที่จะเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เลย พี่ก็ทำธุรกิจ วันหนึ่งก็มันก็เจอโควิดก็เจอด้วยกันทั้งนั้น
อืม
แต่ทุกวัน
ค่ะ
เริ่มต้นใหม่ของ
คือการเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่ของพัดก็คือเริ่มต้นชีวิตใหม่คือแบบมันไม่เหลือแรงบันดาลใจเลยเลย
อย่างนี้
ชีวิตคนเราไม่ได้ต้องดำเนินด้วยแรงบันดาลใจค่ะพัด
ใช่
รอแรงบันดาลใจไม่ได้ค่ะ มันเป็นคำพูด
ใช่ใช่
เอาจริง
สวยๆนะแต่จะต้องมีแรงบันดาลใจ
พัดไม่มีใครเลยค่ะ
ไม่หรอกพัดอย่างนี้จริงๆตอนเนี้ย
ไม่มีไม่มีครอบครัวไม่มีใครเลย
พัดยังไม่อยากไปเท่านั้นเองมันคือแค่นี้พัดยังไม่อยากไป
ใช่ คือสิ่งที่พัดกำลังพูดอยู่ตรงเนี้ย
ใช่
มันไม่ใช่เหตุผลอะไรที่จะทำให้พัดไป
ค่ะ
ใช่พัดกำลังแย้งถูกต้อง
ไม่ได้แต่พัดไม่อยากไป
ค่ะ
นะของพี่พัด
และ
ใช่
กำลังแย้งกับตัวเองว่าเราจะอยู่เพื่อที่จะเอาชนะหรือเราจะถอย
เนี่ยเห็นป่ะ พี่กำลังจะพูด
<chuckles>
เพื่อที่เราจะยอมแพ้
เลยว่า
แล้วหนูคิดว่าหนูจะชนะไหมอะ
เหตุผล เหตุผลทั้งหมดคือหนูอยากเอาชนะคนเก่าเขา
เออมันมีทางชนะไหมอะ
อืม
ไม่มีค่ะทำมาห้าปีแล้วยังไม่ชนะอะไรเลย
เออนั่นไงแล้วเสียเวลาไหมคะ
ค่ะ
ห้า ปีอะ
ในมุมของพี่อ้อยและมุมของพี่ฉอดกำลังมองว่าผู้หญิงคนหนึ่งที่สามารถทำธุรกิจได้ทำอะไรได้ด้วยตัวเองกำลังทำให้ตัวเองดูด้อยค่ามากๆในการอยู่ข้างๆผู้ชายคนหนึ่งซึ่งผู้ชายคนนี้ถามเขาว่ารักไหมถ้าเรารักคำตอบมันสั้นและง่ายและตอบง่ายจะตายเพราะในที่สุดแล้วการที่มีแฟนมีคนรักมีภรรยาหรือสามีแค่คำว่ารักก็เป็นเหตุผลมากพอแต่เนี่ยพี่ยังไม่รู้สึกถึงขนาดนั้นพี่รู้สึกเหมือนกับว่าก็นึกว่าภรรยาเขานั่นไม่ได้ก็เอาผู้หญิงที่ก็ดีนี่ก็ดูแลลูกเราเขาเลยไม่พยายามจะปกป้องให้เกียรติหรือแม้แต่ทำให้ผู้หญิงคนนี้มีความสุขในการใช้คำว่าครอบครัวกับเขาและมีความสุขอ่ะพี่ไม่เห็นพัดมีความสุขในการอยู่ข้างๆเขาเลยอ่ะเอางี้นะถ้าเกิดว่าเราไม่เข้าข้างพัดละปล่อยพัดไปถ้าน้องเป็นผู้ชายคนนั้นที่เดินเข้าบ้านแล้วเห็นผู้หญิงคนนึงดูทุกข์ทรมานดูอะไรก็ไม่รู้เป็นปัญหาไปหมดดูเศร้าหงอยดูอะไรอย่างเงี้ยหนูคิดว่าอะไรจะทำให้เขาหันกลับมารักผู้หญิงคนนี้หรอ
ค่ะ ไม่มี ไม่มีเลย
ถูกต้องเพราะหนูยังไม่รักตัวเองเลยพัดใช่ป่ะคำว่าอยู่ยังไงหนูจะเอาแรงบันดาลใจจากไหนแรงบันดาลใจมาจากตัวหนูเองค่ะที่หนูเห็นคุณค่าของตัวเองเถอะว่าเฮ้ยผู้หญิงอย่างฉันก็ต้องเลือกผู้ชายที่จะเข้ามาในชีวิตเหมือนกันไม่ได้แปลว่าอ่าอยากให้ทำอะไรก็ว่ามาแล้วกันฉันทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วเห็นไหมว่าอารมณ์มันแตกต่างกันแต่ถ้าหนูมั่นใจในตัวเองได้ว่าเฮ้ยพี่พัดก็เป็นผู้หญิงคนนึงที่เลือกความสุขของตัวเองนะคนนี้ถ้าได้ก็ได้ไม่ได้ฉันก็ไม่ได้อยากได้หรือต้องไปยื้อแย่งผู้ชายที่อื่นๆคนนึงมามาเป็นของฉันคนเดียวนะเพราะฉันดีที่สุดแล้วดูแลลูกยังดูแลลูกให้เลยเป็นผู้หญิงคนอื่นเขาทำไหมล่ะใช่ป่ะคะแต่หนูดันไม่เห็นคุณค่าของผู้หญิงคนที่ชื่อพัดเลยเพราะฉะนั้นหนูน่าจะชัดเจนแล้วนะคะว่ามันคืออะไรการให้จะชื่นใจถ้าคนรับเขาชื่นใจแต่ถ้าการให้ของเรากลายเป็นหน้าที่แปลว่าอีกหน่อยไม่ให้แล้วจะกลายเป็นความผิดซึ่งไม่ใช่ฉันไม่จำเป็นต้องทำหน้าที่นี้นะเอาจริงๆ
ความอดทนจะมีคุณค่าค่ะ
อืม
ถ้าอดทนกับคนที่รักเรา
ใช่พัดดูดีๆ
นะ
ยังไม่ต้องรีบเข้มแข็งวันนี้ก็ได้แต่ขอให้เริ่มมีจุดเริ่มต้นในการที่รักตัวเองทีละหน่อยฉันมาทำอะไรตรงนี้ผู้หญิงอย่างฉันต้องมีความสุขเฮ้ยทำไมต้องมานั่งทนทุกข์ทรมานแล้วเดี๋ยวความรักตัวเองจะค่อยๆเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะ
เอาใจช่วยนะคะ พัดนะ
ค่ะเอาไว้สักวันหนึ่งที่หนูแก้ปัญหาตรงจุดนี้ได้ หนูจะ
อือฮึ
อืม
กลับมาบอกพี่ๆ
โอเค พี่เชื่อว่าพี่เชื่อว่าหนูทำได้นะคะพัดนะ
ได้พี่รอฟัง เออ พี่รอ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
คนในความลับ